โครงสร้างประโยคพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โครงสร้างมี subject บวก verb บวก object นะครับ ก็จะมี สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะแปลว่าประธานบวกกริยาบวกกรรมนะครับ ไปดูตัวอย่างด้านล่างนะครับ ตัวอย่างก็คือประโยคบอกเล่านะครับ I eat rice นะครับ I เป็นประธาน eat เป็นกริยา rice เป็นกรรมนะครับ ประโยคปฏิเสธก็จะเป็น I don't นะครับ อันนี้เติม don't เข้ามานะครับ I don't eat rice นะครับ ก็ subject ก็จะเป็น I เหมือนเดิมนะครับ verb ก็เป็น eat เหมือนเดิม rice เป็น object ส่วน don't เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบปฏิเสธนะครับ บอกเป็นไม่นะครับ ฉันไม่กินข้าวนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ประโยคคำถาม do I eat rice นะครับ ฉันกินข้าวไหมนะฮะ do เนี่ยเติมเข้ามาเพื่อให้เป็นประโยคคำถามนะครับ do I eat rice อันนี้ผมลืมใส่ question mark นะครับต้องใช้ question mark ประโยคคำถามอ่าฉันกินข้าวไหมนะครับ ตรงนี้ก็ใครที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็นำตัวบริบทตรงนี้นะครับ ไปเรียนรู้นะครับ ปรับใช้เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าอยากรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้เลย